The sheriff's department says Maria Flores, a native of Uvalde, was last seen near the town of Newt. The vehicle was recently discovered abandoned, with officials reporting no signs of foul play.
สวัสดีทุก คนที่เข้ามา รับชมช่อง madnyxz นะครับ
Authorities are hopeful that the expanded search
มันกระตุกเป็นบางช่วง อ๋อ
nearby communities of Harlow and Chinatown will unearth new leads. Family and
ก็เกมนี้ ถือว่าเพลินๆอยู่ถ้าไม่นับไอ้ที่ว่าเล่นๆอยู่แล้วหลุดนะทุกคนนะ อืม เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เขาก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แล้วเรามาดูกันว่าเกมจากหนังเนี่ย คือมันไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรเสื้อผ้าหน้าผมอะไรที่มันนอกเหนือจากหนังได้อะ ไม่รู้ว่าเขาจะแก้แก้ปัญหาของในส่วนนี้ยังไง อาจจะมีแบบเสื้อผ้าแฟชั่นแฟชั่นตามสไตล์ของสมัยนู้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ เราต้องมาลองดูกันว่าเขาจะมีอัปเดตเยอะแค่ไหน ส่วนมากเท่าที่เน็ตเลยเคยเป็นนะ Twitch จะเป็นจากแอป อืม บ้านหลังนี้ชอบอะชอบชอบแบบนี้ รู้สึกมันบ้านไม่ใหญ่มาก แล้วก็ ไม่ซับซ้อนมาก แต่ว่าถามว่ามันข้างนอกมันก็ทึบอะ ดูดิ ไอ้ลุงอยู่ไหนวะ ลุงอยู่นี่ ถ้าออกมาตรงนี้ก็คือเหยียบแล้วนะ <laughs> ใครมันเข็ดตะลุงไว้ตรงนี้วะเนี่ย ตึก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  เฮ้ย เฮ้ยทำไมประตูตรงนี้ไม่มีวะ มันไม่มีอยู่แล้วเหรอหรือยังไงวะเนี่ย
You'll never see this. It always works.
อ๋อประตูมันอยู่ตรงนี้ เหลือแท็บในบ้านสินะที่ยังไม่ได้อุ๊ย เอาตื่นเร็วจัง ใครใคร ใครบังอาจปลุกป้าป้าเรา ยังไง ไปไหนครับ โอ้วิ่งนานจังวะ อืม อืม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  อืมอืม ตายไหมน่ะ ไม่ตายเหรอ ป๊าบป๊าบ <laughs> เอ๊ นางตัวทำ quest ไปก่อนเพื่อนเลย
All this blood. They got trouble now. Poor Piggy got caught up in
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างคือใครวะ ตรงนั้นมันมีอ๋อไอ้นั่นมันติดแถบเรา เอาฟีดสิ
Here you go, Grandpa.
ไอ้กิมติดแถบเรา <laughs> ฟาดยับยับ โอ้ยติดติด เรียบร้อย เซ็นเซอร์ด้วยภาพสีดำให้มองไม่เห็นทำอะไร <laughs>
Ooh, old man is gonna be pissed off about this mess. Wanna play a hidey game, huh? All right.
ตามเสียงไป
Well, well, look who's here.
เอ้ย เออ อืด ปั๊บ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  ตายเลย
Just time to slaughter this
แล้วเราก็หลงทิศข้างล่างแล้วทีเนี้ย <laughs> ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
You better
ทางขึ้นอยู่ไหนครับ
get it worse.
อันนี้คือทางออกเหรอ โอเค ถ้าป้าป้าอยู่ฝั่งนู้นจะต้องมีประตูอยู่ใกล้สินะ นี่ไง ล็อก
Come on out now. Come on.
ก็เหลือใครวะ ตายยัง killer โอ้ โอเค สามขั้นแล้ว อืม อืม
All you need's a little blood. Perk you right up.
ก็ยังไม่เห็นอยู่ดีเนาะ เฮ้ย อะไรแวบๆ อะไรแวบๆตรงนี้ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อะไรเจ๊ เห็นนะ เห็นนะ อะไรแวบๆ อะไรแวบๆ อะไรวะ
Grandpa is gonna be so proud of us, huh?
เมื่อกี้ไก่ร้องตรงนี้ เหรอ เจ๊ไปไหนหรอวะ อืมอืมอืม อ่ะ ไปไหนอ่ะ <laughs> เอาไปทำอะไรวะ โอเค ก็เป็นการแบกเจ้แบบว่า <laughs> อย่างน้อยก็ได้เห็นว่าการแบกเนาะก่อนจบนะก่อนจบไลฟ์ในวันนี้ใน Twitch แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ใน YouTube แล้วก็ Facebook อีกนะทุกคนครับสามารถ ใครเล่น ฝั่งไหนมากที่สุดก็สามารถตามผมได้เด้อ มานั่งพูดคุยกันก็ได้นะครับทุกคนครับ